โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้ก็จะต่อเนื่องจากเลคเชอร์ที่แล้วนะครับ ผมจะลองทดสอบโปรแกรมดูอีกครั้งนะครับ ถ้าผมบวกเลขจำนวนเต็มแบบนี้นะครับ แบบนี้ได้ใช่ไหมครับตรงนี้จะเป็น หารอยู่นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนนิดนึง เปลี่ยนเป็นบวกนะครับ10นะครับ บวก5แบบนี้นะครับ โอเค ในกรณีที่ถ้าผม เป็นเลขที่มีจุดทศนิยมนะครับ ใส่เลข ตัวที่มีจุดทศนิยมจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ 10.5 บวก 5.2 แบบนี้สมมุตินะครับ ลองกดดูนะครับ จะพบว่า เกิดการ error นะครับ ซึ่ง error ตรงนี้ก็เป็น ข้อความที่เรากำหนดขึ้นเองนะครับ please input number only ตรงนี้นะครับ ในกรณีที่ถ้าเราต้องการนะครับคำนวณตัวเลขที่มีจุดทศนิยมนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ตรง in ตรงนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ ผมจะทำการคอมเมนต์ไว้ก่อนนะครับ ปึ๊บนะครับ ผมจะพิมพ์โค้ดข้างบนนะครับ เพื่อให้ดูง่ายนะครับ ด้านล่างตัวนี้เป็นโค้ดเก่านะครับ ก็ประกาศตัวแปรเหมือนเดิมนะครับ bool นะครับ check dbl ซึ่งย่อมาจาก double นะครับ num 1นะครับ เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ double dot try parse นะครับ เปลี่ยนแค่จาก int try parse เป็น double try parse นะครับ number 1 text box dot text นะครับ นอกนั้นก็เหมือนกันนะครับ เอา double number 1 นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็ copy เหมือนเดิมนะครับ copy แล้วก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตรงนี้นะครับ 1 จุด แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ คำสั่งเดิมที่จะใช้นะครับ ตรงนี้ ผมจะ comment out ตรงนี้นะครับ Uncomment ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น check dbl นะครับ num 1 check dbl num 2นะครับ แบบนี้ ตรงนี้เปลี่ยนด้วยนะครับ ตรงนี้ ในกรณีที่ถ้าเราตัวแปรไม่ตรงกันนะครับ ก็สามารถที่จะนำเมาส์ไปคลิกแบบนี้นะครับ ถ้าตรงกันมันก็จะเป็นสีเทาไฮไลท์ให้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นแบบอื่นนี่ก็มันจะไม่ขึ้นนะครับ แบบนี้ แบบนี้ เห็นไหมครับ ไฮไลท์ เพื่อเป็นการง่ายนะครับ จากนั้นให้ทำการทดสอบนะครับว่าจะสามารถใช้จุดทศนิยมได้หรือเปล่านะครับ ได้หรือไม่นะครับ โอเค กดนะครับ 10 นะครับ บวกด้วย 2.5 นะครับ ลองดูได้นะครับ ถูกต้องนะครับ จากนั้นก็ 5.5 นะครับ บวก 10 10.5 นะครับ อันนี้ก็ถูกต้องนะครับ จุด2โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็น FFF แบบนี้ก็ error ตามหลักสูตรนะครับ ตรงนี้ที่เราได้ดักเอาไว้นะครับ ถ้าไม่สามารถแปลงเป็น double ได้เขาก็จะแจ้งนะครับเป็น please input number only แบบนี้เนาะในกรณีที่มีเฉพาะตัวเลขหรือจุดทศนิยมอันนี้ก็คำนวณได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โอเคนะครับ ก่อนที่จะจบเลคเชอร์นะครับอยากจะเพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับ ในกรณีที่ถ้าเราต้องการที่จะป้องกันข้อผิดพลาดจากการคำนวณหรือ error นะครับ ก็ใช้คำสั่ง try catch นะครับ พิมพ์คำว่า try แบบนี้นะครับ กดแท็บ2ครั้งนะครับ เห็นไหมครับลองดูอีกครั้งนะครับ Try นะครับ กดมาแบบนี้ก่อนนะครับ จากนั้นกดแท็บที่แป้นคีย์บอร์ด 2 ครั้งนะครับ แบบนี้นะครับ โปรแกรมก็จะสร้าง try catch block ให้เราแบบนี้เนาะในกรณีที่ถ้าไม่มี error นะครับ ไม่ทำตรงนี้นะครับนี่ no error นะครับ อันนี้ found error นะครับเนาะให้ทำการนะครับ copy โค้ดของเรามานะครับ ทั้งหมดตั้งแต่ if เนี่ยนะครับ ไปจนจบตรงบล็อก else นะครับ สังเกตดีนะครับ if เดี๋ยวผมจะย่อนิดนึงนะครับ แบบนี้ประมาณนี้นะครับ ให้ทำการตัดนะครับ Ctrl X จากนั้นไปวางตรงไหนครับ วางในส่วนของ try ตรงนี้นะครับ Ctrl V ไปเลยนะครับอันนี้ตามทันนะครับ ตัดออกมาครับ วาง ให้โค้ดเหล่านี้นะครับ มาถูกดักนะครับด้วย try นะครับ ถ้าเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยเขาจะโยนไปตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าปัญหาคืออะไรก็ทำการยังไงครับ message box นะครับ dot show นะครับ พิมพ์คำว่า error นะครับ จากนั้นให้เราสร้างตัวแปรมารับสิ่งที่ error นะครับก็คือ ex นะครับ ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ error นะครับ บวกด้วย ex นะครับ x dot message นะครับ ตรงนี้ ก็คือจะเป็นการบอกว่า error เพราะอะไรนะครับ ตรงนี้ ex นี้มันจะบอกนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะขยายกลับมาคืนนะครับ โอเค อันนี้ในส่วนของโค้ดที่เราทำงานจริงนะครับตรงนี้ ในส่วน error มีแค่นี้นะครับ ตรงนี้นะครับ message box show error นะครับ จากนั้นลองดูนะครับ ตรงนี้ซึ่งเราก็ได้ทำการ ดักจับ ไว้ทุกอย่างแล้วนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นก็ให้ทำการ นะครับ ใช้ try catch ตัวนี้เข้ามาเนาะ try catch เดี๋ยวจะลองยกเลิกตัว if นี้ดูนะครับ if comment ออกไปนะครับ แล้วก็ตรง else ตรงนี้ก็ comment ออกไปนะครับ นะครับไม่มี if check นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ลองดูก่อนนะครับ ตรงนี้ต้องการให้ดูตรงในส่วนของ การ error นะครับ พบว่า เราดักไว้ทุกทางแล้วก็เลยนะครับ ตรงนี้ error ไม่เกิดขึ้นนะครับ ตรง เราใช้ try parse เข้ามาช่วยก็เลยนะครับ try catch เนี่ย มันไม่ทำงานเนาะ แต่ก็ในการทำงานจริงๆนะครับ try catch ก็ต้องมีตลอดนะครับ โอเค ผมจะ undo ไปนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ undo อีกครั้ง โอเค ถ้าเราต้องการดู error จริงๆนะครับ ตรงนี้ก็ให้ นำตรงนี้นะครับ พิมพ์คำสั่งให้คอมเมนต์ตรงนี้ไว้นะครับ คอมเมนต์ตรงนี้ แล้วไปพิมพ์คำสั่งตรงข้างล่าง try ตรงนี้นะครับ int x นะครับ เท่ากับ num text num box text box 1นะครับ บวกด้วย number 2 text box text นะครับ จบประโยคด้วยนะครับ ตรงนี้มันก็จะเกิด error ตรงนี้นะครับ ก็ให้ทำการนะครับ convert to int 32 นะครับ ปิดวงเล็บเอาไว้นะครับ ในกรณีเป็นสีเทาแบบนี้แสดงว่านะครับ โปรแกรมบอกว่ามันมีวงเล็บ เยอะเกินไปนะครับ ก็จะแจ้งมาแบบนี้ เราเอาเมาส์ไปชี้นะครับ ชี้ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ รูปหลอดไฟขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ remove ตรงนี้นะครับ ก็คือว่าวงเล็บที่ไม่จำเป็นออกนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ให้ลองทำการทดสอบดูนะครับ int x นะครับ กด error เห็นไหมครับ ตรงนี้ error เพราะอะไรครับ เพราะว่า เราไม่ได้พิมพ์อะไรเข้าไปนะครับ โปรแกรมก็จะไปทำงานตรงนี้นะครับ ตรง catch block ตรงนี้นะครับ error บวก message นะครับ นะลองดูอีกทีนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับ error input Found error นะครับ ผมจะลองพิมพ์ให้มันยาวกว่านี้หน่อยนะครับ เพื่อดูว่ามันเป็นข้อความที่เราได้กำหนดเอาไว้นะครับ calculate นะครับ เห็นไหมครับ found error input string นะครับ ตรงนี้ก็เป็นการทดสอบเนาะ ทดสอบว่ามัน error จริง ๆ นะครับ นะ เราจากนั้นก็ เมื่อเราเห็นผลการทำงานแล้วก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ตรงนี้เป็นการทดสอบดูนะครับว่า error เป็นยังไงนะครับ ต้องการ จะเสริมเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็ ยกเลิกการคอมเมนต์นะครับ จากนั้นทดสอบดูอีกครั้งนะครับ ก่อนที่จะจบเลคเชอร์นะครับ ว่าโค้ดเรายังทำงานถูกต้องนะครับ 10 บวก 5 นะครับ โอเค 15 10.2 บวกนะครับ 5.8 นะครับ ต้องนะครับ จุด5นะครับ แบบนี้นะครับ ถูกต้องนะครับผม โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราพบกันเลคเชอร์หน้านะครับผม ขอบคุณมากครับ